นี่คนเฒ่าเพิ่นเฮ็ดเป็นค่ะ
สวัสดีครับอู้สวัสดีครับตา
สวัสดีครับ
อู้สอนเลยครับนี่
อยากว่านี่เพิ่นสอนคือกันค่ะ
ว่าเอาเอาเอา
ปู่เอามาสอน
ว่า
เอามาอะไร
เอา โอ้
สอดจากนี้หากตัวนี้มาสอดหูนี่ นี่สอดหูนี่สอดเข้าไป
โอ
สอดทั้งสองอัน
้ โอ้นี่ขึ้นต้นใหม่ๆเนาะ
ดึงเขากัน
ดึงเข้ากัน โอ้ นี่ นี่นะเริ่มเป็นแล้วต้นนะ
อืม
ปู่ต้องเอามาเฮ็ดคนละอันกับหนูมันจะสิเฮ็ดเป็นไหม
ใส่ เขาเอิ้นใบหยังนี่
ใบ
ใบตาลใบตาล
ใบตาล
ใบตาลค่ะ
ครับผม
นี่มาเบิ่ง
สวัสดีค่ะ
มาเรียนรู้ครับชาวบ้าน
สวยเลยจ้ะ
มามาเบิ่งหน่อยครับ โอ้เพิ่นเฮ็ดนี่ใส่กระหอกฐินบ่
ใส่หอกฐิน
แต่งหอกฐิน
โอ้นี่
เขาเข้าใจเขา
เตรียมงานกฐิน
แต่งหอกฐินครับพี่น้อง
ที่เขาต้นเทียนมาเสียบนี่ เขาเดี๋ยวเทียนหอยจังซี่นะ
โอ้เทียนหอย
แบบโบราณแม่น
โอ้เทียนหอย
คือต้นเทียนในในตลาดน่ะ
อ๋อ
จ้าจ้า
โอ้ต้น
ที่เทียนสำเร็จน่ะนะเขาจะ
ครับครับ
อืม
ใส่เป็นชั้นเป็นชั้นไป
โอ้เป็นสั้นเอา
ใส่เป็นสันเป็นสัน
แม่นสามชั้นสี่ชั้นก็ว่าไป้
โอ
แล้วเอาเทียนเอาหยังห้อย
โอ้ย เอาเอา
มีกล่องไม้เข็มไม้หยังจังซี้นะ
นี่เบิ่งครับพี่น้องบัดนี่กำลังมาเบิ่งขั้นตอนแรกเลย ครับ
อาจารย์ด้วย
มามาเรียน
อาจารย์
มาเรียนนำกูครับ
เรามาเรียนว่ะ
นี่ค่ะพระอาจารย์เป็นคนเฮ็ดเออ
โอ้ ครับผม
ให้เราเราสอนให้เราเราสอน
นมัสการครับ ครับผม
ผู้เฒ่าเราสอน
โอ
ส้มัยสมัยบวชใหม่ๆนั่นจำได้อยู่
อืม
บัดนี้มันมันตั้งแต่นั้นมามันมันโอ้เกือบ
โอ้
ยี่สิบกว่าปี
จ้ะ
ครับ มันก็บ่เฮ็ดมันก็ลืมเนาะ
มันลืมมันลืม
โอ้
ลืมแล้วค่ะงานฝีมือเนี่ยต้องสอนลูก
ว่าเลย เอองานทำมือนี้ต้อง
เขาเขาเอิ้นอีหยังก่อนนี่
สอนหลานต่อ
ไอ้เขาเอิ่นเป็นยังไง
ดาวเป็นดาวเนี่ย
ดาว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 เอาไว้แต่ตอนตอนออกพรรษาเนี่ยเขาจะใส่กระทูบเพชรทูบแล้วก็หอยลงมา
โอ้ เฮ็ดถูก โอ้หอย
เราไปจุดตอนออกพรรษานะ
โอ้ นี่
บัดนี้บัดนี้หลังๆมากอ่ะร้านร้านร้านขายเครื่องสังฆภัณฑ์เขาจะเอาไป
อืม
ไปไปวิวัฒนาการทำเป็นต้นต้นเทียน
ต้นเทียน
จ้ะ
ให้กับไอ้งานกฐินบ้างงานนั่นงานนี้บ้างนะ
ครับ
ค่ะ
เขาเขาใส่ตัวนี้ละเขาเอาเทียนหอยนะ
อ๋
โอ้
เอาเทียนเทียน
นี่
อจ้ะ
ขาวน้อยๆนะเทียนขาวน้อยนะหอยลงเขาเป็นต้นเทียน
ต้นเทียน
โอ้ ครับ
เขาก็วิวัฒนาการเขาไปหัน
นี่มาเบิ่งวิธีการเฮ็ด
จ้ะ ดาวกระจาย